ให้ส่วนลดจากราคาหน้าร้านนะคะ ตามราคาที่แจ้ง แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่กบ SW รถบ้านเมืองปทุมอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเสนอพวกรถตลาดนะคะสำหรับใครที่หารถผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทถึง 6,000 กว่าบาทนะคะ เรามีโปรให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถสิ้นปีนี้นะคะ มีโปรสำหรับรถรุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูนะคะเรามาเริ่มจากคันแรกก่อนนะคะ เป็นนิสสันมาร์ชนะคะ 1.2e นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2017 นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 319 นะคะ แต่สำหรับโปรที่เราจะทำสำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในสิ้นปีนี้ทุกคันเราจะลดราคาให้นะคะ ก็เหลือราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ เจ้าของใช้คนเดียวนะคะ สภาพถือว่าสวยมาก เราก็โดยรวมนะคะ ลองดูก่อน โดยรวมของรถคันนี้นะคะ เราก็จัดทรงให้นะคะ ใส่ล้อแม็กนะคะ โหลดให้ด้วยนะคะ เก็บสีให้นะคะ เดี๋ยวตอนโดยรวมทั้งหมด เดี๋ยวเราจะบอกโปรให้นะคะ ว่าโปรทั้งหมดของรถที่เราเสนอในวันนี้เราให้โปรอะไรบ้างนะคะแต่เราดูก่อนนะคะ คันนี้คือคันแรกที่เราจะทำโปรนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรถเล็กที่ประหยัดน้ำมัน แล้วก็สามารถขับออกต่างจังหวัดได้อัตราเร่งโอเคนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยก็ถ้าเป็นในเมืองนะคะ ก็อยู่ประมาณ 15-17 กิโลลิตรนะคะ แต่ถ้าขับออกต่างจังหวัด บางทีได้ถึง 20-21 เลยนะคะ เคยขับไปนครปฐมได้อยู่นะคะสำหรับคันนี้ ใครหารถประหยัดน้ำมันรถเล็ก แล้วก็วิ่งทางไกลได้ก็คันนี้เลยนะคะ ที่มีโปรให้นะคะคันแรก ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูคันที่ 2 กันบ้างนะคะ อันนี้เป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะคะ เป็นรถ Honda Jazz นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 1.5 ตัว SV ตัวท็อปนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นปี 2011 นะคะ สภาพโดยรวมเนี่ยเราก็เก็บสีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีการจัดทรงใส่ล้อแม็กให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับวัยรุ่นหรือไม่วัยรุ่นก็นิยมนะคะ ตัวนี้ถ้าใครหาอยู่นะคะ คันนี้ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทนะคะ ใครหารุ่นนี้อยู่ก็รีบมานะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ตัวท็อปมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ นี่ ตัวนี้เราก็จัดโปรอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาฟังตอนท้ายว่าโปรเป็นยังไงนะคะ สำหรับ Honda Jazz คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 355,000 บาท ตอนนี้เราจัดโปรเหลือราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ โปรของเราเนี่ยถ้าออกรถภายในสิ้นปีเนี่ยก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพวกรับประกันเครื่องเกียร์อยู่ที่ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ แล้วก็ที่สำคัญฟรีค่าจัดค่าโอนด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองชมกันนะคะ คันที่ 3 นะคะ เป็นรถประหยัดน้ำมันอีกคันหนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะเสนอนะคะ เป็น Mitsubishi Attrage นะคะ เป็นรุ่น 1.2 GLX นะคะ ปี 2019 เกียร์ออโต้ คันนี้เป็นรถมือเดียวเหมือนกันนะคะ ลูกค้าเก่าของเราเอามาออกรถที่นี่แล้วก็เอามา turn นะคะ คันนี้สภาพโดยรวมก็คือเก็บสีมาให้แล้ว แล้วก็มีการจัดทรงใส่ล้อให้เหมือนเดิมนะคะ คันนี้เราตั้งขายไว้อยู่ที่ 319,000 บาท ถ้าออกรถภายในสิ้นปีนี้ ลดราคาเหลืออยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าใครสนใจรถเล็กประหยัดน้ำมัน รถปีใหม่นะคะ รถมือเดียว คันนี้เข้าแก๊ปเลยนะคะน่ะเราดูสภาพโดยรวมของรถนะคะ คันนี้ก็จัดโปรอีกเหมือนกันนะคะ ให้ส่วนลดแล้ว ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีหรือ 20,000 โลเหมือนกันนะคะ แล้วก็ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะสำหรับคันนี้ ถ้าใครหาอยู่ก็ มาเลยนะคะ ต้องรีบมานะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูคันที่ 4 นะคะ ต่อมาคันที่ 4 นะคะ เป็นพระเอกของเรานะคะ 350Z เครื่อง V6 นะคะ เกียร์ออโต้ เป็นรถจดประกอบนะคะ ปี 2010 นะคะ โดยรวมของรถคันนี้เอาไปขับแล้วหล่อเลยค่ะ เพราะว่ามีชุดแต่งนี่นะคะ มีพวกลิ้นนะคะ คาร์บอน มีตัวสเกิร์ตคาร์บอนนะคะ แล้วก็มีหางหลังด้วยค่ะ คันนี้เจ้าของเขาแต่งมานะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ มีท่อด้วยนะคะ อันนี้คือให้ดูภายนอกก่อนนะคะ ภายนอกโดยรวมเนี่ยคือซิ่งแล้วอะค่ะ พร้อมหล่อแล้วอะค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าใครสนใจได้เข้ามาชมภายในก็มีของแต่งอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแบบ Alcantara เป็นหัวเกียร์แต่งใช่ไหมคะ แล้วก็มีพวงมาลัยใช่ไหมคะ พวงมาลัยนี่หิ้วมาจากเมืองนอกใช่ไหมคะ
ลูกค้าหิ้วมาจากอเมริกาครับ
นั่นแหละค่ะ
เป็นพวงมาลัย Nismo นะ
นั่นแหละค่ะ จะเป็นของพวก rare item นิดนึงนะคะ ถ้าใครหาอยู่ ราคาคันนี้อยู่ที่เราตั้งขายตอนแรกนะคะ 1,290,000 บาทนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าออกรถภายในสิ้นปีนี้ เราลดราคาให้อยู่ที่ 1,230,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าใครผ่อนสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็มีฟรีค่าจัดค่าโอนด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สำคัญที่สำคัญ มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ 2 ปีหรือ 20,000 โลนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ เอาไปเนี่ยสบายใจได้เลยนะคะ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูนะคะสำหรับโปรอันนี้ เดี๋ยวต่อไปเราไปชมคันต่อไปกันนะคะ คันที่ 5 และคันที่ 6 นะคะ 2 คันนี้นะคะ เป็นรถ signature ของร้านเรานะคะนิสสันคิวนะคะ เริ่มจากคันสีฟ้านะคะ เป็นนิสสันคิวตัว Z11 เครื่อง 1,400 เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถจดประกอบเหมือนกันนะคะ รถจดประกอบปี 2011 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 549,000 บาท รถทำครบจบแล้วนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ คันนี้เราไม่ได้ลดราคานะคะ แต่เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะสำหรับโปรที่ออกรถภายในสิ้นปีนี้ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราไม่เคยทำโปรรับประกันเครื่องเกียร์ให้กับนิสสันคิวมาก่อนใช่ไหมคะ ตอนนี้เราทำให้นะคะสำหรับใครที่หานิสสันคิวอยู่อันนี้นะคะ เครื่อง1,400เดิมๆเลยนะคะ ดูรอบคันนะคะว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง เราจัดโปรให้ ไม่เคยให้ใครเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่เราขายไปรับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีหรือ 20,000 โล นี่เป็น 2 คันแรกที่เราจะทำโปรให้นะคะ ต่อมาเรามาดูคันที่ 6 คันสีแดง ตัวนี้เป็นนิสสันคิว Z11 เหมือนกัน แต่ว่าเป็นเครื่อง 1,500 นะคะ เป็นเครื่อง 1,500 ตัวนี้ราคาจะสูงกว่า เพราะว่าเป็นเครื่อง 1,500 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 589,000 บาทนะคะ ไม่ได้ลดราคาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ทั้ง 2 คันเนี่ยจะผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องมีเงินดาวน์สักนิดนึงนะคะ เราก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ 2 ปีหรือ 20,000 โลนะคะสำหรับ 2 คันนี้เราทำโปรให้นะคะ ตัวนี้ปี 2010 เหมือนกันเป็นเครื่อง 1,500 ก็ลองดูนะคะว่าลูกค้าสนใจเครื่อง 1,400 หรือว่าเครื่อง 1,500 นะคะ ยังไงก็ลองมาดูเรามีโปรให้นะคะสำหรับ 2 รุ่นนี้ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูคันสุดท้ายนะคะ ที่เรา
เป็นรถครอบครัวไหมฮะคันสุดท้าย
ใช่ใช่ใช่รถครอบครัว รับประกันเครื่องเกียร์ให้เหมือนกัน
ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงไปได้ โอ้7-8 คนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คันสุดท้ายค่ะ ที่เราจะทำโปรให้เหมือนกันนะคะ คันนี้เป็นนิสสันเซรีน่านะคะ เป็นรถประมูลกรมศูนย์นะคะ เป็นรถครอบครัว ภายนอกนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ดูก่อน ดูภายนอกก่อนนะคะ ภายนอกว่ารถโอเคนะคะ ขับดีเพราะว่าเราเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ให้แล้วด้วยนะคะคันนี้เราก็จัดโปรให้เหมือนกันค่ะ ก็คือรับประกันเครื่องเกียร์อยู่ที่ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ คันนี้เราตั้งขายอยู่ที่ 289,000 บาทนะคะ คันนี้ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยใช่ไหม ใช่ไหมคะ
จัดได้ครับจัดได้
คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ180,000ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็น180,000ก็น่าจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณสัก 6,000 กว่าบาทนะคะสำหรับใครที่อยากผ่อนนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากผ่อนก็ซื้อสดราคา 289 มีฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ แล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ นั่นแหละค่ะ เรามีโปรให้รถคันนี้ confirm ว่าขับดี ถ้าใครหารถครอบครัวอยู่นะคะ ยิ่งภายในเนี่ยเบาะปรับได้หลายแบบมากเลยนะคะ โปรทั้งหมดเดี๋ยวเราจะสรุปให้โดยรวมนะคะว่า ใครที่ออกรถเต็นท์เราเนี่ยเรามีโปรอะไรบ้างสำหรับคนที่ออกรถก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ส่วนลดให้ส่วนลดจากราคาหน้าร้านนะคะ ตามราคาที่แจ้ง แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เอางี้ดีกว่า น้ำมันแพง ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะคะ ก่อนออกรถสำหรับคนที่ออกก่อนสิ้นปีนะคะ ซื้อปีนี้ส่งปีหน้านะคะ สนใจคันไหนก็ลองมาชมได้นะคะ คันนี้ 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 หรือคันนี้ก็มาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะให้ส่ง location add ไลน์มาตามเบอร์โทรได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ลองเข้ามาชมกันนะคะ โปรดีๆ แบบนี้เราไม่เคยทำนะคะ ยิ่งพวกรถจดประกอบเนี่ยเราก็ไม่เคยทำนะคะ ยังไงก็ลองเข้ามาดูนะคะ โปรนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงพบกันนะคะสวัสดีค่ะ